ต้นกล้าไปดู นกแก้วนะครับผมโซนแรกนะ วันที่มากับพี่นับตังเหมือนเดิม ไปเลยไปเลยตรงนู้นนะ
สามคนก็ โอ้
มีนกแก้วอะไรบ้าง
จัง โอเค
แนะนำเพื่อนหน่อยเหรอ
พาไปดูนกแก้ว
ไม่ได้ทำ YouTube นานแล้วนะครับนี่ ครับ นี่เลยครับนี่ตรงนี้เลย
เราให้อาหารนกแก้วไหม
ยังครับยัง
ให้อาหารนกแก้วหนูให้ไปแล้ว
ประกาศมานี่ก่อน
ได้แล้ว
ส่วน ข้างในนะครับ NEO ฟาร์ม จะมีกระต่ายแล้วก็นกแก้วนะครับ มีอะไรบ้างครับบอกเพื่อนละ
นกแก้ว
นกแก้วตรงนี้ ไปก่อนไปก่อนห้ามจับนะ
ไม่เป็นดีกว่า
มันร้องว่าอะไรเฮ้ย
ใจหมด คือมาพอไหม
นกแก้วมาคอเหรอ
มันมีตอน เหลือมีตอน
นี่นะครับ นี่เป็นโซนข้างหน้านะครับ นี่ สองตัวนี้สวยไหม นี่เลยโหตัวนี้สองตัวนี้สวย
มันเป็นปากมันชื่อ
นี่มาคอนี่ตัวนี้ก็สวยนะครับ
พวกนี้นกแก้วมาเลยแต่ห้ามเอามือมาจับ
นี่เลยตรงนี้ ใช่
หนู มันร้องหาแม่ หนูเข้าใจภาษานกเพราะว่าหนูเคยเลี้ยงนกมาก่อน
ใช่
หนูเคยเลี้ยงนกแก้วตอนเด็ก
ตัวนี้กัดเจ็บมากนะ
แล้วก็เข้าใจภาษาด้วงเพราะน้าเคยเลี้ยงด้วงแล้วก็เข้าใจภาษาปูนา
เอาตอนนี้พูดว่าอะไร ตาพูดนะพูดว่าอะไร
น่าจะนกแก้วมาคอ
นี่ด้วง
ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันชื่อว่านกแก้วมาคอ
มันแก้วมาคอมันพูดได้ไหมครับน้ำตัก
พูด
มันพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ไอ้ตัวนี้มันร้องหาแม่อยู่
มันร้องหาแม่คู่นี้ใช่ไหม คู่นี้ใช่ไหมครับ
ทำไมตัวนี้ไม่มีอะไรอะสีแดงๆแล้วทำไมตัวนี้ไม่มี
ตัวไหนครับ
ทำไมตัวนี้มีแต่ตัวนี้ไม่มี
มีสิตัวนี้มันเขา มาตุนไว้เนี่ย
มันคือขนนกที่ร่วง
ใช่
ถ้าหนูได้ขนนกมันจะดี
มันจะ
ข้าจะฟุ้งไปแล้วนะครับนี่ เบรกไหมครับเบรกไหมครับเบรกไหมครับ แล้วก็อาหารเป็ดไหม มา ซื้อกัน นี่ครับ ข้าจะให้อาหารเป็ดแล้วนะครับ
วิธีการให้นะคะ นั่งด้านล่างนะ
ไปการนั่งลง
ลูกละ20 บาทรับกี่ลูก
เอาเป็น2 ลูกครับ ครับผม นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาให้อาหารเป็ดดักนะครับผมตะกร้าไปทานครับ แมว
พี่ก้ามาทางนี้มานั่งนี่รอ
ไปนะ ไปบางกล้องอย่าบางกล้อง
มานั่งรอลูก
เป็ดมา
นั่นไม่ต้องไปมาทางนี้ก็ได้ พี่ก้ามาทางนี้ลูก พ่อพามาทางนี้
ให้เป็ดเร็ว พาไป มา ให้อาหารเป็ด
พี่รับตังไปเอาลูกลูก เดี๋ยวคนละลูกไปเร็วๆ บัวนี่ไอ้น้ำตังลูกนึงเนี่ยเอา
อะไรอ่ะ
โอ้ยระวังมันจิกมือ
มาแล้ว โอ้โห ใช้เวลา1 นาทีครับหมดเลย
<laughs>
โอ้โห
หมดละ
ไปดูไหม ไปดูครับไหม
เอาไปดูเป็ดเล่นน้ำไป
มีนางเงือกอยู่ด้วยอ่ะ นางเงือก
ก็เล่นแล้วไง อ่ะ
ว้าทำไม
ปลาคาร์ฟตรงนี้มีปลาคาร์ฟด้วยนะ ตรงนี้มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับน้องๆแล้วนี่ก็จะเป็นน้ำตกครับ วันนี้มากับป้าเมย์คนสวยเหมือนเดิม
ลูกค้าแลกเหรียญไข่ให้อาหารปลาได้นะ ให้อาหารเป็ดในน้ำได้นะคะ ใช้เหรียญ10นะคะหยอดทางด้านนี้นะคะหยอด2เหรียญอาหารจะตกลงมา1ลูกนะคะแลกเหรียญได้นะคะ เอาเหรียญด้านหลังได้ ใช้เหรียญ10 หยอดได้เลยแล้วก็
มานี่ตรงกลางพี่น้ำตังมาลูก
นี่นะครับ มาแล้ว
ใหญ่
นี่ อยู่ตรงนี้ก็ได้ละนี่เดี๋ยวมันจะไปเล่นน้ำแล้วนะครับ
เย้
นี่
ตัวใหญ่
เปลี่ยนไหมครับ ปากกาเจออะไรครับนี่แนะนำเพื่อนหน่อย ปลาอเมซอนนะครับ มีอะไรบ้างครับ ปากกาล้างมือด้วย
โห
หงส์หรือเป็ดหรือห่านเนี่ยครับ
แคททูทองคำ
นี่ไป
เอาไหมเดี๋ยวเอามาให้พรุ่งนี้
โอเคโอเค แนะนำเพื่อนนะ
ระวังหน่อยลุงปูเดี๋ยวมันก็ขู่เอาหรอก
เฮ้ย ห่านหรือเป็ดครับเนี่ย
ทาน
ห่านใช่ไหมพี่น้ำตาล
สวัสดีครับ
มีเยอะมากครับตรงนี้จะเป็นโซน
ตาไหลตามีหน้า
ปั่นจักรยาน
มันคู่แบบนี้
ปั่นจักรยานแล้วก็ปั่นอะไรครับตรงนั้น
กราวมีหน้า กราวมีหน้า
กามิน่า แนะนำเพื่อนๆหน่อยแล้ว ถ้ากล้าเจอเป็ดหรือห่านครับเนี่ย นะครับเรามาดูนะ โอเคครับคลิปนี้ ต้นกล้ามาปิดคลิปหน่อยเหรอ
ถ้าหล่นลงไปโดนหั่นกินตาย
ปิดคลิปหน่อยเหรอ
ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ